พบกันอีกนะคะแบบฝึกหัด 1.2 การแก้ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรของนักเรียนชั้นม.3 ภาคเรียนที่ 2 เป็นวิชาพื้นฐาน วันนี้มาคุยกันข้อที่ 4 นะระบบสมการประกอบไปด้วย x บวก 2y ลบ 1 เท่ากับ0นะแล้วก็สมการที่ 2 เป็น 2x บวก 4y ลบ 5 เท่ากับ0มาดูกันข้อนี้เราจะหาคำตอบของระบบสมการอย่างไร นะ ก่อนอื่นเนาะทบทวนก่อนว่า เวลาเราทำน่ะเราก็จะพยายามกำจัดตัวแปรตัวใดตัวหนึ่ง นะ อย่างตัวนี้ เรามองดูว่า เอาจัดให้มันอยู่ในรูปง่ายก่อนก็ได้เอา สมการนี้ถ้าเราจัดใหม่เนาะมันจะกลายเป็น x บวก 2y เท่ากับ 1 ตั้งชื่อเขาก็แล้วกันว่าเป็นสมการที่ 1ส่วนสมการนี้ จัดรูปใหม่ก็จะได้เป็น 2x บวก 4y เท่ากับ 5 อันนี้เป็นสมการที่ 2เอาจากสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 นี่เอาถ้าเราตั้งใจว่าเราจะกำจัด ตัวแปร x นั่นก็หมายความว่า เราจะต้องทำค่าคงที่ของ x ให้มันเท่ากัน นะ มองดูก็น่าจะเอาสมการที่ 1 นี่คูณกับ 2เนาะ มันก็จะเท่ากันเอาเราก็ ในเมื่อเราตั้งใจไว้แล้วเราก็สั่งเลย สมการที่ 1 คูณกับ 2 นะ คูณพร้อมกันนะ2คูณ x นะ2คูณนี่ตัวแรกคูณ x นี่2คูณ x ก็ได้เป็น 2x 2คูณ 2y ก็ได้เป็น 4y นะ2คูณ 1 ก็ได้เป็น 2 สมการที่ 1 จะกลายเป็นสมการที่ 3 นะตอนนี้ นี่สมการที่ 1 คูณด้วย 2 กลายเป็นสมการที่ 3 แล้วนะ ทีนี้สมการที่ 2สมการที่ 2 เราดูแล้วแหละไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วเพราะเราปรับให้เขาเท่ากันเนี่ย ก็เป็น 2x บวก 4y เท่ากับ 5 อันนี้ ยังคงเป็นสมการที่ 2 นะ ยกมาเลยไม่ต้องได้ปรับเปลี่ยนอะไร เอาพอเรามาดูแล้ว เห็นไหม นักเรียนจะเห็นว่า ลองแก้สมการเลยก่อนดูค่า สัมประสิทธิ์ของแต่ละตัวเนาะ ถ้าเรามองอย่างนี้เอาเราบอกว่าจะเอาสมการที่3ตั้ง ลบด้วยสมการที่2นะ เหมือนเดิม 2x บวก 4y ลบด้วย 2x บวก 4y ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น2ลบ5นี่คูณเข้าไปในวงเล็บมันก็จะเหลือเป็นลบ 2x ลบ 4y เท่ากับลบ3นี่ พอมาเจออย่างนี้ปุ๊บนักเรียนสังเกตดูนะ นี่ 2x กับลบ 2x นี่ หมดไปเลย 4y ลบ 4y ก็หมด ใช่ไหมเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนี่มันจะเหลือแค่0นะ แล้วก็บอกว่า0เท่ากับลบ3เพราะด้านบนน่ะนี่ตัวนี้มันเป็นลบ3สังเกตดู มันเป็นจริงไหมล่ะ0เท่ากับลบ3เป็นจริงหรือเป็นเท็จ เป็นเท็จทันทีเลย ถ้ามาลักษณะนี้มันทำให้สมการเนี่ยเวลาเราแก้สมการเราได้เป็นเท็จมา0เท่ากับลบ3นักเรียนแก้สมการมาถึงตรงนี้นักเรียนตอบได้เลยว่า ระบบสมการนี้ ไม่มีคำตอบเลยนะ ทำไมไม่มีคำตอบจำได้ไหมนี่สัมประสิทธิ์ของ x เป็น2เหมือนกันเลย สัมประสิทธิ์ของ y เป็นอะไร4เหมือนกัน ต่างกันอะไร อ้าวครูชี้ผิด มันต้องไปดูตัวบนเนาะ นี่ดูสัมประสิทธิ์ของ x 2เหมือนกัน สัมประสิทธิ์ของ y 4เหมือนกันมาต่างกันอยู่แค่ค่านี้ นี่สังเกตเลยเพราะระบบสมการของเรามาจากอะไรนะ ax บวก by เท่ากับ c แล้วก็อะไรนะ dx บวก ey เท่ากับ f ใช่ไหมระบบสมการเราใช่ไหมทีนี้เรามาเจอว่า a กับ d เท่ากัน b กับ e เท่ากันต่างกันแค่ c กับ f นะพอมาแก้ระบบสมการเราจะได้อย่างนี้เลยมันเป็นเท็จ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเรานำมาเขียนกราฟนึกออกไหม นี่แกน y อันนี้แกน x นะ เส้นกราฟที่ได้ จำได้ไหมว่าเราจะได้ลักษณะของกราฟสองเส้นที่มันเป็นยังไงกัน มันขนานกัน เอา ขนานไหมนี่ เอาไหม ครูก็ว่าครูวาดเส้น ตรงนะทำไมมันไม่ตรง เนี่ย มันจะได้กราฟลักษณะอย่างเงี้ย คือขนานกันไปไง เพราะฉะนั้นระบบสมการนี้ก็จะไม่มีคำตอบ เนาะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนแก้ระบบสมการ เราเห็นเลยว่าค่า a เท่ากับ d a คือสัมประสิทธิ์ของ x ของสมการที่1นี่นักเรียนเจอว่า a เท่ากับ d d คือสัมประสิทธิ์ของ x ของสมการที่2 a เท่ากับ d b เท่ากับ c b เท่ากับ e สิ b เท่ากับ e นะ b กับ e คือสัมประสิทธิ์ของ y ในสมการที่1กับ2และสุดท้าย c ไม่เท่ากับ f เจอแบบนี้เมื่อไหร่ นะระบบสมการน่ะไม่มีคำตอบ นะไม่มีคำตอบแต่ถ้าจะพูดถึงกราฟก็คือกราฟมันขนานกัน เนาะ ข้อ1ถึงข้อ3ล่ะเราได้ระบบสมการที่มีคำตอบเพียง1คำตอบเราได้กราฟตัดกันไงตัดกัน1จุดจุดตัดนั่นแหละคือคำตอบของระบบสมการส่วนข้อ4นี่นักเรียนจะเห็นว่ากราฟมันเป็นยังไงกัน ขนานกันเวลาแก้ระบบสมการมันมาเจอสมการนี้มันมาเจอคำตอบแบบนี้ แก้สมการไปแล้ว นักเรียนจำไว้เลยว่าแบบนี้มันไม่มีคำตอบ นะคะ ตัวนี้เป็นคลิปสั้นๆเจอกันคลิป